ปรับพลังปุ๊บเงินเข้าปั๊บนะคะ ก็เป็น case study ที่อาจารย์เปิ้ลเนี่ยได้ไปคุยกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีอดีตที่หาเงินเก่งมากนะคะหาเงินต่อเดือนเนี่ยได้หลายล้านทีเดียวค่ะ แต่พอมาวันนี้ปุ๊บนะคะเขาเปลี่ยนกิจการนะคะแล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเงินหายากมากไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน แล้วเขาก็เอาแต่พูดถึงอดีตเนี่ยที่เขาหาเงินได้ง่ายนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็เลยบอกเขาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้ก็ยังหาเงินได้อยู่เพียงแต่ว่าวิธีการในการหาเงินหรือว่าอาชีพเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไป แต่ว่าสาเหตุที่หาเงินไม่ค่อยได้หรือว่าหาเงินได้ยาก เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเอาใจเนี่ยไปผูกไว้กับอดีตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรวยส่วนใหญ่นะคะที่มีเงินร้อยล้านพันล้านเนี่ยเขาใช้เวลาชีวิตทั้งชีวิต เพื่อผูกติดกับลมหายใจปัจจุบันค่ะว่าฉันทำอะไรดีทำอะไรให้ได้เงินนะ และแน่นอนค่ะชีวิตของเรานั้นไม่สามารถได้เงินจากทางที่มันตัน แต่เราสามารถ open ให้เงินนั้นเข้ามาหาเราได้ทุกทิศทางค่ะ เหมือนกับการเปลี่ยนพลังงานเนี่ยแล้วทำให้เกิดพลังเงินขึ้นมานั่นเองค่ะ อันดับแรกข้อที่1ค่ะ หยุดคร่ำครวญถึงอดีตหรือว่าปีติกับอดีตนะคะ แต่มาโฟกัสปัจจุบันแล้วมีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยฉันก็มีเงินขึ้นได้มากมายเหมือนกัน ฉันมีเงินง่าย ฉันมีเงินเก่ง ฉันหาเงินเก่งนะ แล้วฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่มันทำเงิน แล้วถ้าคุณไม่คิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันทำเงินหรือคุณรู้สึกว่ามันยาก คุณจะทำทำไมล่ะคะ ก็เปลี่ยนอาชีพสิถึงแม้คุณจะอ้างว่าลงทุนมาเยอะแล้วในเมื่อตรงนี้มันไม่ work คุณก็ต้องปล่อยวางเพื่อไปลงทุนใหม่ๆ โดยการที่ไม่ต้องมีต้นทุนก็ได้ มีอาชีพตั้งเยอะแยะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพจับเสือมือเปล่าเนี่ยคือเยอะไปหมดเลยนะคะงั้นข้อที่1ลองปรับพลังก่อนค่ะ พลังจากใครพลังจากตัวเราค่ะว่า มีความเชื่อว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นทำให้เกิดการเงินงอกงามค่ะ แล้วก็มีความสุขมากโอ้วันนี้เงินเข้าฉันหาเงินง่าย ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่ออะไร คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อคุณก่อน หาเงินง่ายต้องล้างสมองก่อนค่ะ ล้างสมองที่มันข้นแค้นลำบากยากจนทิ้งก่อน แล้วบอกฉันหาเงินง่าย ล้างสมองรวยเลยนะคะ ต่อมา2ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ บางคนไม่สนใจโต๊ะทำงาน บางคนไม่สนใจบ้าน บางคนไม่สนใจสิ่งที่ตัวเองกินเข้าไป ไม่สนใจเสื้อผ้า ไม่สนใจสภาพเป็นอยู่ของตัวเอง ที่รักคะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่เราจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ แต่บ้านเราเนี่ยพรมเช็ดเท้ายังเป็นเสื้อผ้าเก่าอยู่เลย มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่เราต้องการความร่ำรวย แต่สภาพแวดล้อมรอบตัวเรานั้นเป็นศูนย์รวมความยากจน เป็นศูนย์รวมของเก่า เป็นศูนย์รวมสิ่งที่ไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหมายความว่า ของเก่าไม่ออกไปของใหม่ไม่เข้าค่ะ บ้านใครโล่งที่สุดโต๊ะทำงานใครสวยที่สุดนะคะ แล้วก็จานชามเนี่ยเป็นจานกระเบื้องขอบทองกินช้อนเงินช้อนทองนะคะ ยกระดับถ้วยชาม ยกระดับเสื้อผ้าส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันคือเศรษฐีร้อยล้าน ฉันคือเศรษฐีฉันคือคนที่หาเงินเก่ง เวลาที่คุณส่องกระจกเนี่ยและเห็นว่าตัวเองสวยที่สุดหล่อที่สุดดูดีที่สุดสดชื่นที่สุดเนี่ยมันทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจและการชักจูงหัวใจเนี่ยให้เราเชื่อว่าเฮ้ยเราก็เป็นมีโอกาสที่จะมีเงินเยอะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นข้อที่2ค่ะ การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมสำคัญมากนะคะ อย่าให้บ้านเราเป็นศูนย์รวมของถูกค่ะ นั่นก็ประหยัดนี่ก็ประหยัดเข้ามารวมกันเลยปุ๊บเนี่ยมีแต่ความหดหู่มีแต่ของเก่าเก็บเข้ามา แม้กระทั่งพรมเช็ดเท้าก็ยังเป็นเศษผ้าถุงนะคะ ยังเป็นเศษเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว เสื้อผ้าเนี่ยมีจิตวิญญาณนะคะ อย่าให้เราเนี่ยเหยียบเสื้อที่เราเคยใส่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นพรมเช็ดเท้าขนปุยปุยขนมิ้งค่ะ ซื้อไปเลยพรมเช็ดเท้าผืนละ300-400ผืนละพันเอามาวางเหยียบ เพราะอะไรล่ะคะ เวลาที่เท้าเราเหยียบจะรู้สึกว่าเฮ้ย เท้าเศรษฐีมันก็ต้องเหยียบพรมเช็ดเท้าแบบนี้สิ ชุดนอนก็ต้องเป็นชุดนอนค่ะ ปรับสภาพแวดล้อมนะ inner ค่ะ ถามว่าแต่งแล้วจะรวยเหรอทำแล้วจะรวยเหรอ มันไม่ใช่ว่าจะรวย แต่เวลาที่เราทำสภาพแวดล้อมเนี่ย มันเป็นการ confirm สถานะของเราว่า ฉันมีฐานะร่ำรวยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่2นะคะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมซะให้เป็นตัวตนของคุณนั่นคือคุณมีฐานะร่ำรวยและรวยขึ้นทุกวันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ สุดท้ายข้อที่3นะคะนอกจากการที่เราจะเปลี่ยนเรื่องของพลังงานเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้ว เรื่องของการรู้สึกสบายใจ เรื่องของความรู้สึกปล่อยวาง เพราะอะไรเหรอคะ เพราะคุณเชื่อใจผลลัพธ์เนี่ยก็เป็น energy หนึ่งที่เขย่าทำให้เกิดเงินสดเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครต้องการการเงินที่เพิ่มพูนขึ้น ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มันจะไม่ได้มาจากพลังงานความเครียดกดดันโมโหกดดัน คุณกดดันใครอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสบายใจ คุณต้องผ่อนคลาย เพราะอะไรเหรอคะ เพราะคุณเชื่อใจผลลัพธ์ ช้าก็ได้ เร็วก็ได้ ลืมไปแล้วก็ยังได้ เพราะอะไรคะ เพราะคุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนที่มีวาสนาดี คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น และคุณเป็นคนที่หาเงินง่าย หาเงินเก่งค่ะ เวลาที่คุณบอกว่ามันยาก สมองของเราจะจัดการให้บรรยากาศเรื่องนั้นยาก เวลาที่คุณบอกว่ามันง่าย สมองของคุณก็จะหาช่องทางให้เรื่องนั้นง่าย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมักพูดว่าเงินหายาก หรือเงินหาง่ายคะ ลองเขียนคนละคำคิดสักนิดสิคะว่าฉันหาเงินง่าย ฉันหาเงินเก่ง และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ แต่ใครอยากเปลี่ยนจริงจังนะคะ อาจารย์เปิ้ลมีคอร์สรวยค่ะ ทัก inbox มานะคะ รับรองเลยว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อาจารย์เปิ้ลมี Facebook Fanpage นะคะที่จะมีคอนเทนต์ดีๆเยอะแยะเลยนะคะ ก็กดติดตามได้นะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน ได้เงินง่ายๆ ได้เงินเร็วๆนะคะ แล้วก็ผ่านสบายทุกเรื่อง เพราะคุณเป็นคนเก่งค่ะ และคุณเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ อาจารย์เปิ้ลเชื่อมั่นในตัวคุณและเป็นกำลังใจให้คุณเสมอค่ะ